สวัสดีครับ ช่วงนี้มาติดตามข่าวประชาสัมพันธ์จากนักข่าวต้นกล้านิว กับน้องแจ็คเก็ตณัฐภัทรสมทรัพย์ โครงการเด็กอาสาสร้างสื่อกันนะครับ เลสเตอร์เป็นทีมที่ผมไม่อยากให้ตกชั้นที่สุดในฤดูกาลที่แล้ว เหตุผลแรก เพราะนี่เป็นสโมสรของคนไทย มันเลยมีความเอาใจช่วยลึกๆ อยากให้ประคองสเตตัสพรีเมียร์ลีกต่อไปให้นานที่สุด เหตุผลที่สองคือ พวกเขาเพิ่งได้รับแชมป์พรีเมียร์ลีกเมื่อ เจ็ด ปีก่อน และได้รับแชมป์เอฟเอคัพเมื่อ สอง ปีก่อน ไม่อยากให้เทพนิยายที่สวยงาม ต้องจบลงแบบเจ็บๆ แต่สุดท้าย เลสเตอร์ก็ไม่สามารถอยู่รอดได้ เพราะพวกเขาตัดสินใจผิดเยอะเกินไปตลอดฤดูกาล พลาดอะไรบ้าง เช่น เลสเตอร์เป็นทีมที่ใช้เงินซื้อนักเตะน้อยที่สุดใน ยี่สิบ ทีมของพรีเมียร์ลีกในช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบสอง ซื้อแค่วาลฟาสคนเดียวในราคา ยี่สิบ ล้านปอนด์ และปล่อยกัปตันที่เคียงข้างสโมสรมา สิบเอ็ด ปี อย่างแคสเปอร์ ชไมเคิลออกจากทีม ทีมไม่มีไดนามิก ไม่มีการเปลี่ยนแปลง คู่แข่งเดาทางได้ง่าย แถมยังเสียหัวใจในห้องแต่งตัวไปอีก แค่นี้ก็เริ่มต้นได้ยากลำบากแล้ว การตัดสินใจที่พลาดอีกอย่างของคุณอัยวัฒน์ ศรีวัฒนประภา คือเรื่องการปลดร็อกเจอร์สออกจากตำแหน่งคือเขาปลดในเวลาที่ไม่ถูกต้องเลย นั่นคือมาไล่ตอนเหลือ สิบ เกมสุดท้าย สถิติพรีเมียร์ลีกเผยว่าในรอบศตวรรษที่ผ่านมา สโมสรในกลุ่มหนีตายที่มาเปลี่ยนโค้ชใน สิบ เกมสุดท้ายมีเปอร์เซ็นต์ตกชั้นมากถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ วันที่ตกชั้น คุณอัยวัฒน์เขียนข้อความถึงแฟนๆเลสเตอร์ว่า การตกชั้นเป็นผลต่อเนื่องจากความผิดพลาด สามสิบแปด เกมของเรา เรายังไม่ดีพอ จากนี้เราจะวิเคราะห์กันว่าสาเหตุที่พาเรามาจุดสู่จุดนี้คืออะไร สิ่งที่คุณอัยวัฒน์ยืนยันชัดเจนอย่างแรกคือ ไม่ขายทีมแน่นอน เขาจะขอสู้ต่อเพื่อพาเลสเตอร์กลับมาเล่นลีกสูงสุดอีกครั้งให้ได้ เอาจริงๆ โอกาสเลื่อนชั้นก็มีสูงนะครับ เพราะเลสเตอร์มีข้อได้เปรียบมากกว่าทีมอื่นๆในแชมเปี้ยนชิพ ดังนั้น ถ้าจิตใจยังไม่ท้อถอย ตั้งสติได้เร็วตั้งแต่วันแรกที่ลงสนาม พวกเขาสามารถคัมแบ็กกลับมาสู่ลีกสูงสุดได้ในปีเดียว ขอขอบคุณต้นฉบับจากเพจวิเคราะห์บอลจริงจังด้วยนะครับ ผมแจ็คเก็ตณัฐภัทรสมทรัพย์รายงาน ติดตามข่าวประชาสัมพันธ์จากนักข่าวต้นกล้านิวได้ใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีครับ